เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Guardian Tales กับผมนายขนดกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดอุปกรณ์ของเจ้าเกมตัวนี้นะฮะรวมไปถึงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างอุปกรณ์ระดับห้าดาวด้วยซึ่งผมบอกไว้เลยนะว่าอุปกรณ์ระดับห้าดาวเนี่ยคืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะฮะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของวิธีการอัปเกรดต่างๆนะครับของอุปกรณ์กันเนี่ยผมว่าเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับโดยวิธีการดูนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเจ้าหน้าเมนูด้านขวามือขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปที่ความรู้แล้วก็จิ้มเข้าไปในส่วนของไอเทมได้เลยนะครับโดยอุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าโอ้โหมีแบบเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นปืนเป็นธนูนะฮะหรือแม้แต่พวกสนับมือกรงเล็บเนี่ยก็มีเหมือนกันนะผู้ชมนี่มีเครื่องประดับมีโล่ด้วยแต่ทีนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าเขาแบ่งความเทพกันออกมาเป็นยังไงบ้างโดยเรื่องการแบ่งเกรดอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับซึ่งแบบแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของจำนวนดาวนั่นเองนี่ท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยเขามีตั้งแต่ระดับหนึ่งดาวนะครับไปจนถึงระดับห้าดาวเลยทีเดียวและที่สำคัญกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเขามีเรื่องของสีดาวที่ไม่เหมือนกันด้วยนะโดยสีดาวที่กระจอกที่สุดนะครับก็จะเป็นพวกดาวสีขาวพวกนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็เป็นสีฟ้านะครับสีส้มแล้วก็เป็นสีเหลืองโดยอุปกรณ์ที่เทพที่สุดในเกมเนี่ยก็คือพวกบรรดาอุปกรณ์ห้าดาวแล้วก็เป็นดาวเขียวด้วยนี่พวกนี้เลยนะฮะซึ่งเจ้าพวกดาวเขียวพวกนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะว่ามันมีแค่เฉพาะอุปกรณ์ห้าดาวเท่านั้นนะครับพวกสี่ดาวสามดาวสองดาวเนี่ยไม่มีพวกดาวเขียวนะนี่ผมบอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้เมื่อเรารู้เรื่องระดับความเทพของอุปกรณ์แล้วนะครับว่ามันมีกี่ดาวนะครับมันมีเรื่องการแบ่งสียังไงกันบ้างเนี่ยผมว่าต่อมาเรามาดูเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าโดยวิธีการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเราก็สามารถเข้าได้สองวิธีด้วยกันนะฮะซึ่งวิธีแรกนะครับก็คือให้เรามาที่เจ้าหน้าเมนูเหมือนเดิมเนี่ยแหละเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าอัปเกรดเข้ามาได้เลยนี่แบบนี้เลยท่านผู้ชมแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในส่วนของหน้าอัปเกรดแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่ามันมีอย่างหนึ่งที่หายไปนะฮะและสิ่งที่หายไปนะครับนั่นก็คือเจ้าอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่ในตัวตอนนี้นั่นเองท่านผู้ชมนี่ลองสังเกตดูดีๆนะว่าอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะไม่โชว์ในหน้าอัปเกรดพวกนี้นะครับแต่สิ่งที่มันโชว์เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในช่องเก็บของทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้แล้วก็คำถามต่อมานะครับว่าเฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้เราจะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่ได้ยังไงล่ะพี่ต้องมานั่งถอดเข้าถอดออกทุกครั้งเลยหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับ โดยวิธีการนะครับที่เราจะอัปเกรดอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่เนี่ยก็ให้เรานะครับทำการกดเข้ามาที่เจ้าหน้าฮีโร่แบบนี้เลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราจิ้มฮีโร่มาตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดคำว่ารายละเอียดเข้ามาเลย ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเราสามารถเลือกฮีโร่ได้นี่แล้วมันก็จะมีโชว์ด้วยนะว่าตัวไหนใส่อุปกรณ์อะไรอยู่บ้างนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะง่ายแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเราสามารถจิ้มได้เลยนะว่าเราอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ชิ้นไหนของฮีโร่ตัวไหนนะครับสมมุติว่าผมจะทำการอัปเกรดนะครับนี่เจ้าปืนตัวนี้เลยนะครับก็สามารถกดที่รูปปืนเข้ามาได้เลย เสร็จแล้วก็กดคำว่าอัปเกรดด้านล่างนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะพาเรานะครับเข้ามาที่เจ้าหน้าอัปเกรดตัวนี้นั่นแหละ แต่ว่าท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่ามันจะกลายเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองนี่เจ้าปืนไรเฟิลตัวนี้เลยนะครับทีนี้ต่อมานะครับเรื่องของการอัปเกรดบ้าง โดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเมนูที่เราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้เนี่ยทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกัน โดยเจ้าเมนูแรกนะครับนี่ก็คือเรื่องของการอัปเกรดนะฮะหรือว่าการเพิ่มเลเวลอุปกรณ์นั่นเองท่านผู้ชมนี่เห็นไหมที่ด้านบนเลยนะครับอย่างเจ้าปืนตัวนี้เนี่ยเป็นปืนนะครับระดับสีส้มเลเวลสี่สิบนั่นเอง แล้วก็เป็นแบบสามดาวด้วยนะ ทีนี้นะครับวิธีการเพิ่มเลเวลของเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยมันก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์นะครับชนิดอื่นที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องสังเวยนะครับหรือว่าเครื่องบูชายัญนั่นเองนะผู้ชมจึ๊บอ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วพอเราใส่ใส่เข้ามาเนี่ยเจ้าเลเวลนะครับของอุปกรณ์หลักของเราเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มแบบนี้เลยนะแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคนะครับที่ผมเอามาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบไว้ก็แล้วกันนะฮะก็คือเรื่องของสีดาวนี่ท่านผู้ชมจะสังเกตนะว่าเราเนี่ยสามารถเอาพวกอุปกรณ์ดาวสีขาวนะครับหรือว่าจะเป็นระดับดาวสีฟ้าสีอะไรเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มเลเวลได้ด้วยแต่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันสมมุตินะว่าผมเอาอุปกรณ์สีฟ้านะครับนี่สองดาวตัวนี้ใส่เข้ามาจึ๊บท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่าในส่วนของเลเวลที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยเจ้าหลอดสีฟ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันเพิ่มเข้ามาแบบน้อยมากเลยนะทีนี้เราลองเอาเจ้าสองดาวสีฟ้าตัวนี้ออกนะครับชึบแล้วก็ลองเอาเป็นเอ่อสองดาวเหมือนกันนะครับแต่เป็นระดับสีขาวนะเรียกได้ว่าเป็นดาวกระจอกกระจอกเลยนะครับใส่เข้าไปโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าเลเวลพุ่งปรี๊ดเลยนะครับโดยความแตกต่างนะครับของอุปกรณ์ทั้งสองชนิดเนี่ยก็คือเรื่องของเลเวลของอุปกรณ์ที่เราจะยัดเข้ามานั่นเองนี่เห็นไหมคือเจ้าตัวนี้ต่อให้เป็นสองดาวสีขาวนะแต่ว่าเลเวลของมันเป็นเลเวลยี่สิบนะครับแต่ในส่วนของพวกดาวสีฟ้าเนี่ยอันนี้มันเลเวลหนึ่งไงท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วนะครับต่อให้เป็นดาวสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านผู้ชมเงื่อนไขอย่างเดียวเลยนะครับที่จะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี แบบเยอะๆเนี่ยก็คือเรื่องของเลเวลอุปกรณ์นั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นี่เลเวลห้าก็จะได้นิดนึงนะครับพอเอาเลเวลสิบห้าใส่อ่าแต่พอเอาเลเวลยี่สิบบลึบโอ้โหได้โคตรเยอะเลยนะฮะอ่ะฉะนั้นสรุปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเราจะเอาอุปกรณ์นะครับเป็นกี่ดาวหรือว่าดาวสีอะไรใส่เข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายนะครับมันก็อยู่ที่เลเวลด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเลเวลสูงหรือเปล่านะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับก็คือเจ้าเกมนี้เนี่ยมันมีอุปกรณ์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับนี่เจ้าค้อนนะครับที่มันเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะ คือรูปร่างของมันเนี่ยมันเท่มากเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาโอ้โหพี่ผมอยากจะเอาเจ้าค้อนตัวนี้มันใส่เก็บเวลจังเลยมันจะดีไหมเนี่ยมันใส่ได้ไหมคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าไอ้เจ้าค้อนรูปร่างเท่ๆแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมเราไม่สามารถเอาไปใส่เล่นได้นะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นแค่วัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับหรือว่าวัตถุดิบในการเพิ่มเลเวลนั่นเองหรือเอาง่ายๆนะฮะมันก็คือเป็นวัตถุดิบเฉพาะนะครับที่ตัวเกมเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรานะครับเอามันมาทำการเพิ่มเลเวลให้อุปกรณ์ชิ้นอื่นนั่นเองอ่ะทีนี้ในส่วนของการเพิ่มเลเวลอุปกรณ์นะครับเมนูแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อมาเรามาดูในส่วนของเมนูที่สองกันบ้างดีกว่านะครับนี่ข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์โดยเจ้าเมนูนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าเมนูนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับมันก็คือการเพิ่ม max level ให้กับอุปกรณ์ชนิดนั้นๆนั่นเองอย่างเช่นตอนนี้นะครับอุปกรณ์เจ้าปืนไรเฟิลตัวนี้ของผมเนี่ยเลเวล max สูงสุดที่ผมจะสามารถอัพได้นะครับก็คือเลเวลหกสิบสามนั่นเองนี่มันมีเขียนบอกเลยนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเรานะครับสามารถที่จะใช้เจ้าเมนูนี้เนี่ยแหละในการขยายขีดจำกัดเลเวลนะครับจากหกสิบสามเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ด้วยนะครับโดยการขยายขีดจำกัดเลเวลของเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำได้แค่ห้าครั้งต่อไอเทมหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนและวิธีการเพิ่มขีดจำกัดแต่ละครั้งเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จำเป็นต้องมีวัตถุดิบด้วยนะครับซึ่งเจ้าวัตถุดิบที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าอุปกรณ์ชนิดเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะฮะสมมุติว่าผมจะทำการเพิ่มเลเวลนะครับนี่เจ้าปืน Crowbar Rifle ตัวนี้นะครับผมก็จำเป็นต้องมีปืนแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเพิ่มขีดจำกัดนั่นเองอ่ะสมมุติก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูสักอันหนึ่งลองเป็นอันไหนที่มีซ้ำดูนะครับอย่างเช่นนี่เจ้าสร้อยตัวนี้ผมมีซ้ำสองอันนะครับใส่เข้ามาแน่เห็นไหมท่านผู้ชมเราสามารถเอาสร้อยแบบเดียวกันนะครับที่เหมือนกันเลยเนี่ยใส่เข้ามาแบบนี้แล้วก็เพิ่มขีดจำกัดนะครับมันก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งเลเวลจากเลเวลหกสิบสามนะครับก็เพิ่มเป็นเลเวลหกสิบสี่นั่นเองนะฮะและต่อมานะครับเมนูที่สามนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยน option อุปกรณ์นั่นเองท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะโดยอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่ามันมี option ของมันนะครับที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นนี่เจ้าปืนไรเฟิลทะเลทรายตัวนี้นะครับมันก็จะมี option หลักของมันนะครับบวก critical สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็กระสุนแปดนัดนะครับ attack ธาตุดินเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ในส่วนของ option รองเนี่ยท่านผู้ชมนี่มันจะเป็นเรื่องของการสุ่มแล้วนะว่าปืนชนิดนี้เนี่ยมันสามารถสุ่ม option รองได้นะครับมีตัวเลือกสามอย่างนะครับนี่มีทั้งเพิ่ม เอช พี นะครับเพิ่มป้องกันหรือว่าความเสียหาย critical ก็มีเหมือนกันและที่สำคัญนะครับเวลาสุ่มเนี่ยท่านผู้ชมมันจะสุ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะอย่างเช่นในส่วนของการเพิ่ม เอช พี นะครับถ้าเราทำการสุ่มแล้วติด เอช พี ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำการสุ่มนะครับว่าจะติดบวก เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวว่าเราเนี่ยจะได้บวกกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ดวงแล้วนะอ่ะทีนี้ลองดูอุปกรณ์ชนิดอื่นบ้างนะครับว่า option มันจะเหมือนกันไหมอย่างเช่นนี่เจ้าปืนไรเฟิลตัวนี้นะครับเป็นปืนไรเฟิลคนละชนิดกันนะครับในส่วนของ option รองเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมหรือว่าจะเป็นไรเฟิลอีกตัวหนึ่ง ชึบนี่โอ้โหอันนี้ option ก็ไม่เหมือนกันเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับเจ้าเมนูนี้นะครับก็คือเรื่องของการสุ่ม option อุปกรณ์นะครับหรือว่าเป็นการ re option อุปกรณ์แต่ละชนิดขึ้นมาใหม่นั่นเองโดยวัตถุดิบนะครับที่เขาจะใช้เนี่ยก็คือเจ้าหินผลึกรูปค้อนตัวนี้นะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชมแต่ว่านะครับเขาก็มีเงื่อนไขด้วยนะว่าการที่เราจะทำการเปลี่ยน option อุปกรณ์ใหม่เนี่ยเจ้าอุปกรณ์ชนิดนั้นนะครับมันต้องเป็นอุปกรณ์ระดับห้าดาวเท่านั้นนี่เขาเขียนบอกไว้เลยนะฮะว่าเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยน option ได้นะครับเฉพาะอุปกรณ์ระดับห้าเท่านั้นนี่สำหรับใครที่มีพวกอุปกรณ์สามดาวสี่ดาวเนี่ยนี่ผมบอกไว้เลยว่าหมดสิทธิ์นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มดาวอุปกรณ์ได้ด้วยนี่ซึ่งเจ้าการเพิ่มดาวนะครับมันก็อยู่ที่เมนูสี่แล้วก็เมนูห้าเลยนั่นเองโดยสำหรับเจ้าสองเมนูสุดท้ายนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มดาวอุปกรณ์นี่อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยนะเราเนี่ยสามารถทำการเพิ่มดาวได้นะครับจากอุปกรณ์สามดาวก็เพิ่มเป็นสี่ดาวนะครับหรือว่าสี่ดาวเนี่ยจะเพิ่มเป็นห้าดาวก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับความต่างของเจ้าสองเมนูเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่มดาวนั่นแหละโดยเจ้าเมนูแรกนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มดาวแบบล็อก item เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเพิ่มดาวเจ้าปืนตัวนี้นะฮะจากสามดาวเนี่ยเราก็จะได้เป็นปืนแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะแต่ว่ามันจะกลายเป็นสี่ดาวนะครับซึ่งถามว่าดีไหมอ่ะผมว่ามันก็ดีนะถ้าเกิดว่าดาวเรามันเป็นพวกระดับสีทองไปเลยไม่ใช่สีส้มแบบนี้นะนี่ผมบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นพวกดาวสีส้มแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมแนะนำนะครับว่าให้เราเนี่ยมาทำการเพิ่มแบบสุ่มดีกว่านะครับซึ่งก็คือเจ้าเมนูสุดท้ายนี่แหละโดยเจ้าเมนูตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มดาวเหมือนกันนะฮะนี่จากสามดาวเป็นสี่ดาวนะครับแล้วก็จากสี่ดาวเนี่ยก็ขึ้นห้าดาวได้ด้วยแต่ว่าความแตกต่างแล้วก็ความพิเศษของมันนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถสุ่มได้ด้วยอย่างเช่นผมจะเอาเจ้าปืนตัวนี้นะครับทำการเพิ่มดาวเนี่ยพอเพิ่มดาวสำเร็จแล้วนะฮะมันจะสุ่มให้เราเลยว่าไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นปืนเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้เป็นพวกคาถาพวกมีดพวกเครื่องประดับนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยนะและอีกหนึ่งอย่างที่เขาจะสุ่มให้เรานะครับนั่นก็คือสีของดาวนั่นเองนะผู้ชมเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยสีของดาวที่เทพที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าอุปกรณ์ห้าดาวสีเขียวนั่นเองนะฮะและวิธีการนะครับที่เราจะได้ห้าดาวสีเขียวเนี่ยก็คือนี่แหละการสุ่มเพิ่มดาวแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าสำหรับใครนะครับที่อยากได้อุปกรณ์ระดับดาวสีทองหรือว่าดาวสีเขียวเนี่ยผมแนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับว่าให้มาทำการเพิ่มดาวด้วยวิธีการสุ่มแบบนี้จะคุ้มที่สุดนะครับอ่ะทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมว่าเราลองมาทดสอบเพิ่มดาวอุปกรณ์กันดีกว่านี่โดยผมจะทดสอบนะครับอุปกรณ์ทั้งสองแบบเลยนะโดยแบบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มแบบตายตัวนะครับนี่จากสามดาวขึ้นสี่ดาวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองทำการทดสอบนะครับแบบสุ่มดาวด้วยทีนี้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูแป๊บหนึ่งว่าอุปกรณ์ผมพอหรือเปล่านะฮะนี่มันมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไอการเพิ่มดาวแบบสุดท้ายเนี่ยเพราะถ้าเปอร์เซ็นต์เราน้อยแล้วเราเพิ่มดาวไม่ติดเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อนว่าอุปกรณ์วัตถุดิบของเรามันจะหายหมดเลยนะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าวัดดวงสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็เปลืองเงินเยอะด้วย อ่ะ ตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวผมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวผมจัดตัวนี้เนี่ยแหละเป็นสี่ดาว แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้สี่ดาวที่เป็นดาวสีอะไรนะครับ มาจัดไป แต่ว่าเอออีกเรื่องนึงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นเมนูเรื่องการเพิ่มดาวแบบสุ่มตัวนี้เนี่ย มันจะใช้เงินในเกมค่อนข้างน้อยนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ สามดาวขึ้นสี่ดาวเนี่ยเห็นไหม เขาใช้เงินแค่ พันหกร้อย เองนะฮะ แต่ว่าเขาจะต้องใช้วัตถุดิบสามดาวเนี่ยหลายชิ้นเลยนะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าโคตรเปลืองท่านผู้ชม ไปลุย สาม สอง หนึ่ง พลึบ อือหือ ได้สีอะไรเอ่ย สีอะไร สีอะไร โอ้โห ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ปรากฏว่าได้ดาวส้มนะฮะ โอ้ย ชั่วมาก อ่ะ ทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้มันคือต้มหูนะครับ อ๋อ ได้ต้มหูมาอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มดาวนะครับ อีกแบบหนึ่งนี่ก็คือเจ้าแบบนี้เลยนะฮะ โดยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มดาวแบบตายตัวนะ ก็คือนี่เห็นไหมต้มหูสี่ดาวนะครับ สีส้ม ถ้าเรากดเพิ่มไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นต้มหูห้าดาวสีส้มนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะว่าเขาใช้เงินในเกมแบบโคตรเยอะเลยนะ เพิ่มดาวครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โห สองแสนกว่าเลยนะครับเอายังไงดีท่านผู้ชม ผมว่าเราลองมาทำอุปกรณ์สามดาวดีกว่า นี่ทำเจ้าปืนที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ จัดไป แล้วก็นี่ทำการเพิ่ม โอ้ อันนี้ใช้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ชึบ จึ๊บ อ่า จัดไปเรียบร้อย โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ แบบไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแยะเลยทีเดียว แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่มดาวอุปกรณ์เนี่ยทั้งสองแบบเลยนะ เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งอัปเกรดเลเวลอุปกรณ์ให้มันเป็นเลเวล max นะครับ ก็คืออุปกรณ์ได้มาเลเวลเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาทำการเพิ่มดาวได้ทันทีเลยนะครับและเวลาเราเพิ่มดาวไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตดูให้ดีนะฮะว่าเลเวลที่เราอัพไว้แล้วเนี่ยมันไม่หายด้วยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเริ่มอัพเลเวลหนึ่งใหม่นะนี่ผมบอกไว้ก่อน เอาล่ะทีนี้นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้พวกอุปกรณ์ห้าดาวนะครับบอกเลยว่าทำไม่ยากนะครับแต่ที่มันยากเนี่ยก็คือเรื่องของการสุ่มนั่นเองท่านผู้ชมว่าทำยังไงเราถึงจะสุ่มได้อุปกรณ์ห้าดาวระดับดาวทองหรือว่าดาวเขียวนะฮะซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่ายากมากเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการอัปเกรดอุปกรณ์ทั้งหมดของเจ้าเกมตัวนี้นะฮะรวมไปถึงวิธีการทำห้าดาวด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม